สวัสดีครับ วันนี้ ได้มา <coughs> ชมพอดีรถมีปัญหานะครับ วาล์วไม่เปิด วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำร้อนไม่เปิดนะไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผม เรื่องรถคันนี้นี่ ผมรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ ไอ้ที่ว่าวาล์วไม่เปิดนี่คือมันก็นานแล้วเนาะ ตั้ง 6-7 ปีแล้วมั้ง ไม่เคยเปลี่ยนวาล์ว เดี๋ยวผมจะมานี่นะครับ เรื่องถ่าน ดูถ่านก่อนนะครับ เนี่ยเตาถ่านเตาดิน นะครับ เตาดินที่ผมเคยติดค้างไว้คือ ในกรณีน้ำนะครับ น้ำที่ผมบอกว่าระดับน้ำเนี่ยนะจะเห็นโอเคนะครับ เห็นระดับน้ำในสระไหม นะครับ แล้วระดับน้ำเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ทีนี้เตา เราก็จะมีปัญหาคือน้ำมันเข้านะครับ จากที่เราเคยผมเคยบอกว่าจะแก้ไขแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยน้ำนะครับ น้ำ พอดีผมเลือกมุมกล้อง แบบนี้ครับ เนี่ยเห็นน้ำไหมครับ ก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันสวิตช์กลับยังไงเนาะแป๊บนึงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถ่ายแบบนี้แหละ เห็นระดับน้ำไหมครับ ก็คือระดับน้ำในนาที่ผมเคยบอกไว้ ว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีปัญหา ส่วนใหญ่เตาเนี่ยคือผมขุดไป60เซนนะครับ60เซนปุ๊บ คือ60เซนเนี่ยคือเห็นเตาตัวนี้ไหม ทีนี้เราก็ไม่ต้อง มาเถียงอะไรกันแล้วนะ เรื่องระดับน้ำในกรณีถ้าเกิดเรา เผาถ่านโดยที่ หน้าแล้งไม่มีปัญหานะครับ หน้าแล้งนี่ใส่เต็มที่เลย แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย <coughs> ระดับน้ำมันจะต้องแบบตามนี้นะครับ กล้องถ่ายคลิปแบบ มือโปรนะครับ มือโปรนะครับ ไม่ใช่มือโปร ไม่ใช่ professional <coughs> เราก็เห็นนะครับ น้ำในสระในบ่อเนี่ยปุ๊บมันก็จะเท่ากันละใกล้เคียงนะครับ อันนี้คือมัน เอารถแบคโฮที่ปรับปรุงบ่อไว้นะครับ ที่ผมถ่ายเรื่องระดับน้ำนี่คือเรื่องคือคนที่จะทำเตาดินนะครับ ก็คือ ทำไงก็ได้ไม่ให้ระดับน้ำมัน อยู่ระดับเดียวกับแหล่งน้ำว่างั้นเถอะ หน้าฝนเนี่ยระดับน้ำมันขึ้นถึงไหนปุ๊บเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ในกรณีเราต้องขุดดินลงไปถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราทำบนดินนะครับเนี่ยอย่างแบบเนี้ย แล้วก็สร้างโดยที่ไม่ขุดใต้ดินเลยเราก็ไม่มีปัญหา เห็นเตาตรงนั้นไหมที่ผมเคยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็น อุตสาหกรรมขนาดย่อมอุตสาหกรรมชุมชนอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ พอดีมันถึงฤดูเก็บเกี่ยวของคุณลุงนะครับ ผมก็เลยต้องช่วยแกเก็บเรื่องผลไม้เรื่องอะไรนะครับ เพื่อจะเอา budget มาทำเรื่องพวกนี้นะครับ เรา ก้าวกระโดดแบบ extreme ไม่ได้นะครับ <laughs> เราก็ต้อง ค่อยๆก้าวไปนะครับ <coughs> ก็ดีกว่าที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่มีเรื่องทุนที่จะมา ทำอะไรต่อนะครับ <coughs> เรื่องหญ้าเนเปียเห็นไหมครับหญ้าเนเปียตอนนี้ ภรรยาผมก็ขยายพันธุ์แล้วนะขยายไปทั่วแล้ว นะครับ ขยายเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ภาพผมไม่รู้นะว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ สวยไหมอะไรไหมเดี๋ยวผมชอบเรียลลิตี้อย่างเงี้ยถ่ายมันอย่างนี้แหละนะครับ ไปตัดต่อ ตัดต่อก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อย่างนึงคือ network ไม่ค่อยดีที่นู่นนะครับ มัน ต้องใช้เน็ตทางโทรศัพท์มันก็เลยมีปัญหา ค่อนข้าง อย่างนึงคือมันเหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็เลยไม่อยาก จะทำอะไรนะผมให้ดูหญ้าเนเปียนะครับ คือเรื่องถ่านเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์หลักอยู่แล้วนะครับแต่นี้ อย่างเราอยู่ในโซนของ ทั้งปศุสัตว์และก็ เกษตรกรรมนะครับเกษตร พืช พืชผลการเกษตรเนี่ยนะครับ ปศุสัตว์กับตัวนี้ผมก็ไม่ลืมแล้วนะเรียกว่าอะไรนะครับ ทีนี้หญ้าเนเปียเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนหลักนะครับ ของปศุสัตว์เพราะว่าคุณลุงเสงเนี่ยแกก็มีลูกสาวกับลูกเขยแกนะครับ จบแม่โจ้แหละนะครับ reference นิดนึง เขามาเลี้ยงวัวบราหมันเลือดร้อยนะครับเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดร้อยนะครับ เขาก็แนะนำว่าในกรณีพี่หนึ่งอยากจะเลี้ยงเนี่ยนะครับเราก็ทำ แปลงหญ้าก่อนนะครับมีหญ้าเยอะเลยแล้วก็จัดการให้มีอาหารก่อนนะครับดีกว่าซื้อวัวมาแล้วก็มาหาอาหารให้ อันนั้นเป็นวิธีที่บริหารผิดนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาให้ดูหญ้าเนเปีย พันปากช่องผมก็มีนะแต่ภาพมันรู้สึกมันจะมัวๆนะครับ ไม่เป็นไร ได้ยินเสียงก็ยิ่งดีเนาะ นะครับเนี่ยหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องนะครับ เริ่มงอกแล้วอันนี้ผมตัดแล้วฝังดินเลยนะครับ เห็นไหม ทีนี้ที่ผมบอกว่าพันธุ์จากราชบุรีเนี่ยนะผมไม่เอ่ยแล้วกันนะครับพอดีมันเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เขาพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยที่เห็นต้นโตๆนะครับ มันงอกดีเจริญดีแล้วก็เร็วกว่าปากช่องนะครับ ยังไงเนี่ยผมเอาผลตรงนี้มาพิสูจน์ให้ดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย พันธุ์ตัวเนี้ยจากราชบุรีเนี่ยผมก็จะขยาย นะครับให้มันเต็มนี่เลย แต่พอดีมันติดหน้าฝนนะครับหน้าฝนเราก็ต้องทำนาก่อน เห็นสองแปลงสุดท้ายไหมครับ ไม่รู้ว่าถ่าย ยังไงเนาะ สองแปลงสุดท้ายเห็นข้าวนะครับ ข้าวเริ่ม งามแล้วนะครับ แต่แปลงต่อมาเนี่ยผมยังไม่มั่นใจก็คือแปลงรองแปลงสุดท้ายนะแล้วก็1 2 3เนี่ยนะครับ ว่าเราจะต้องใช้วิธีนาโยนนะครับ คือทาง ลุงเสงเกษตร เขาอยากให้เป็นนาโยนเดี๋ยวเราจะเอา วันนี้ก็ไปโมดิฟายเรื่องรถแทรกเตอร์รถไถนะครับเพื่อจะทำยังไงแม่มันติดให้มันติดลมว่างั้นเถอะ ต่อล้อไงแบบต้นทุน ได้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อเครื่องมือมา <laughs> เพื่อไถนาสองแปลงไม่ใช่ครับ นะครับแล้วอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นนาโยนเดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องนาโยนด้วยนะครับคือให้เกษตรเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะเรื่องถ่าน Activate Charcoal ของเราเนี่ยที่ว่าจะลุยเรื่องถ่านยางจากยางไม้ยางพารา นะครับให้มันเป็น4สเปคที่ผมบอกไว้นะครับ มันก็เป็น material หรือเป็นวัตถุดิบจากการเกษตรนะครับ การเกษตรผมจะทำให้การเกษตรทำยังไง รวยได้ทำยังไงมีอยู่มีกินโอเคนับได้หมดนะครับมันอยู่ที่เรานะ ไม่ใช่ว่าทำเกษตรแล้วไม่รวย มันอยู่ที่เราวางแผนจัดการยังไงสู้แบบไหนยิ่งใครหวังเยอะก็เหนื่อยเยอะนะครับ ศึกษาไปเยอะ เอาวันนี้ 8-9 นาทีแล้วโอเคนะผม พอดีวันนี้ได้ถ่ายตัวเองด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ลุยเรื่องถ่านแล้วต่อแหละแต่นั้นเป็นโปรเจกต์หลักนะครับแต่เรื่องการเกษตรนี่ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับต่อไปเราก็มีอะไรกินนะครับมันก็สามารถที่จะไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทุกคน สุขภาพสำคัญที่สุดถ้ามีแรงลุยต่อ โอเค